โรตีสายไหมเนี่ยคนไทยเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือว่ามันเป็นขนมหวานชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งแหล่งที่มาของมันจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศอินเดีย และทีเนี้ยมันก็เข้ามาทางมาเลเซีย แต่ว่ามาอยู่ที่จังหวัดอยุธยาได้ เพราะว่ามีบังที่เป็นอิสลามคนหนึ่งนะคะทำขนมหวานขายอยู่ที่ ทางชลบุรี ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นโรตีสายไหมนะ มันจะเป็นพวกโรตีกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทุกๆวันเนี่ยบังคนเนี้ยเขาจะต้องกลับไปเคี่ยวน้ำตาล แล้วก็เอาน้ำตาลเนี่ยมาโรยใส่แป้ง แล้วก็นำออกไปขาย แล้วทีนี้เนี่ยน้ำตาลเนี่ยมันจะชอบแห้งแล้วเกาะกับแข็ง เขาก็ใช้วิธีการยืด พอยืดปุ๊บเนี่ยบังก็เห็นว่าเอ้ยมันยืดแล้วมันเป็นเส้น ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยคิดในเรื่องของการยืดให้เป็นโรตีสายไหมขึ้นมาแบบทุกวันนี้อะค่ะ แล้วจนโรตีสายไหมเนี่ยเข้ามาอยุธยาได้เพราะว่าบังคนนี้ก็คือมาสร้างครอบครัวที่อยุธยา แล้วก็เริ่มทำโรตีสายไหมขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอิสลามเนี่ยเขาก็จะมีการสอนกันต่อกันมา ก็จะมีการเปิดร้านนั้นร้านนี้ขึ้นมาแบบทุกวันนี้ที่มีอะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการต้มน้ำตาลนะคะ ก็นำน้ำตาลเนี่ยมาเทลงกระทะต้มกับน้ำได้ที่แล้ว ตอนนี้ก็เลยจะต้องยกน้ำตาลไปเทใส่กะละมังเพื่อที่จะทำน้ำตาลออกมาให้มันเป็นก้อนๆยืดๆอะค่ะ เขาก็จะต้องหมุนแล้วก็เนี่ยค่ะพอน้ำตาลที่เดือดจัดเนี่ยมันถูกความเย็นที่น้ำที่รองเอาไว้อะค่ะ มันก็จะเริ่มที่จะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วเขาก็จะต้องคอยแกะแกะแกะแบบเนี้ย จนกระทั่งมันแห้งหมด จนเป็นก้อนออกมาเอาไว้ดึงกับเชื้อค่ะ บรรพบุรุษเนี่ยมีการเรียนรู้การทำแป้งการทำโรตีสายไหมแล้วอ่ะก็จะพัฒนาสูตรให้มันมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยสูตรของแต่ละร้าน ร้านเราเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของความหอมนุ่มของแป้ง เวลาที่ลูกค้าซื้อไปแล้วทานไม่หมดเนี่ยแป้งยังต้องคงมีความหอมและมีความนุ่มเหมือนซื้อใหม่ ๆ อยู่ ไม่แห้งไม่แข็งเวลาที่ลูกค้าทานไม่หมด อันนี้คือ signature ของร้านเรา กับตัวสายไหมร้านเราเนี่ยจะต้องไม่หวานมากจนเกินไป ก็จะมีความหวานที่พอดีกลมกล่อมไปกับความหอมและความมันของตัวสายไหมค่ะ พอน้ำตาลมันเอามาปั้นเป็นก้อนแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่เชื้อที่เป็นสีน้ำตาลขุ่นๆอันนี้ค่ะ เชื้อเนี่ยทำมาจากน้ำมันพืชแล้วก็แป้ง กวนผสมกัน ให้เข้าที่ แล้วก็เอามายืดกับน้ำตาลนะคะ ที่จะให้น้ำตาลเนี่ยมันออกมาเป็นเส้นสายไหมแบบที่เราทานกันนะคะ ดึงไปอย่างเงี้ยค่ะจนกว่าจะแห้งมันก็จะเป็นเส้นขึ้นมา ความอร่อยมันก็จะอยู่ตรงที่ความหวานของน้ำตาลแล้วก็ความหอมมันของตัวเชื้อที่เราดึง อันนี้มันก็จะเป็น signature ของร้านบังหมัดนะคะที่จะมีความหอมมันแล้วก็หวานกลมกล่อมพอดีไม่ได้เน้นเรื่องความหวานมากจนเกินไป ถ้า signature ของอยุธยาทั้งหมดภาพรวมเนี่ยสายไหมของเราเนี่ยจะไม่หวานเพราะว่าการเรียนรู้ของสายไหมในอยุธยาทั้งหมดแต่ละร้านเนี่ยจะนำเชื้อกับน้ำตาลเนี่ยมาดึงด้วยกันโดยที่ไม่หวงเครื่องไม่หวงวัตถุดิบพูดง่ายๆแต่ทีนี้เนี่ยที่อื่นเนี่ยสูตรของเขาก็จะเป็นการที่ใช้เชื้อกับน้ำมันเนี่ยน้อยมากคือ1เนี่ยมัน save ในเรื่องของต้นทุนด้วย2เนี่ยมันก็ทำให้ไหมเนี่ยฟูเวลาใส่ในถุงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูเต็มแต่ทีเนี้ยทางอยุธยาเขาเน้นความหอมมันความอร่อยมันก็เลยจะแตกต่างกับพื้นที่อื่นนะคะ จริงๆแล้วหลักๆในทุกๆวันก็จะมีเป็นใบเตยกับสีขาว original ธรรมดาเลยแล้วแต่คนชอบนะคะแต่ถ้าในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแป้งพิเศษอย่างเช่นแป้งลูกตาลเนี่ยอันนี้ก็ต้องลูกค้าชอบมากแป้งลูกตาลเพราะว่ามันหอมมากเลยแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยว่าต้นตาลลูกตาลอย่างเงี้ยมีไหมเราก็จะใช้ลูกตาลเนี่ยมาปั่นให้ละเอียดแล้วก็ผสมไปกับแป้งที่ลูกค้าชอบถามว่าใส่เอเชียทำไมเขียนบังหมัดบังหมัดก็คือหนึ่งเลยเนี่ยแป้งเขาไม่เหมือนเราแต่ว่าสายไหมเนี่ยเขาก็รับจากเราไปเพราะว่าเราก็จะมีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกด้วยค่ะชุดเล็กเลยเนี่ย35 บาทนะคะ3ชุด100ชุดกลาง50ชุดรอง100 บาทแล้วก็ชุดใหญ่สุดเนี่ย200 บาทค่ะหลักๆเนี่ยเราขายส่งสายไหมเพราะว่าลูกค้าบางท่านที่ อยากขายโรตีสายไหมตามต่างจังหวัดหรือตามพื้นที่อื่นเนี่ยคือถ้าเขาทำแป้งได้เขาก็จะมารับสายไหมจากเราเพราะว่าการทำสายไหมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคนที่ดู คลิปนี้แล้วนะคะก็ถ้าอยากทำโรตีสายไหมอยากมีอาชีพอยู่ที่บ้านอยู่ที่หน้าบ้านหรืออยู่ที่หน้าร้านตัวเองเนี่ยถ้าสนใจนะคะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่ร้านโรตีสายไหมบังหมัดได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้พื้นที่สามารถวิ่งเข้ามารับได้ทุกวันที่หน้าร้านเราก็จะส่งทั้งแป้งให้ทั้งไหมให้แต่ถ้าในกรณีที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไกลจากเราไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามารับได้ในทุกวันเนี่ยแนะนำก่อนเลยที่จะเริ่มอาชีพนี้นะคะความตั้งใจเนี่ยสำคัญมากคือคุณต้องมาเรียนทำแป้งกับเรานะคะเราก็จะมีการสอนทำแป้งให้เราให้ทั้งสูตรแล้วก็ให้ทั้งวิธีการทำในวันที่คุณทำได้แล้วเนี่ยคุณก็แค่รับสายไหมจากเราโดยที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนในประเทศไทยเราสามารถที่จะขนส่งให้ได้อย่างเช่นขนส่งเอกชนรถไฟรถทัวร์รถตู้ต่างๆตรงเนี้ยก็นำสายไหมเนี่ยไปจัดเป็นชุดแล้วคุณก็แต้มแป้งขายได้เลยอะค่ะทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณผลิตแป้งเองได้หรือเปล่าคุณผลิตสายไหมเองได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณผลิตเองได้แน่นอนต้นทุนคุณต่ำกำไรเนี่ยให้คิดไปอยู่ที่ประมาณ 60% ค่ะ ก็ถ้าเกิดมาเที่ยวจังหวัดอยุธยานะคะ มาเช็คอินที่นี่นะคะโรตีสายไหมบังหมัดรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แป้งหอมแล้วก็ไหมนุ่มมากนะคะ ทานคู่กันเนี่ยกลมกล่อมหอมอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ร้านอยู่ที่เส้นหลังราชภัฏอยุธยานะคะ อยู่หน้าร้านอาหารลุ่มเจ้าพระยามีที่จอดรถสะดวกสบายให้นะคะ ก็คือสามารถที่จะจอดรถเลี้ยวเข้าจอดรถฟรีได้เลย แล้วก็มาสั่งที่ร้านเราได้เลยค่ะ